ตาย
เฮ้ย วัดอย่างนี้ไม่ไงก็ตายว่ะ
ต้องบอก
ขอใหม่ว่ากูรู้หลักแล้ว
บอกเลย มา
เดี๋ยวมึงรู้พลังแห่งความไม่เนี่ยเดี๋ยวมึงรู้
เอ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่แมสแมสลาเซอร์ไอ้ที่นั่นจะขายวะกูอยากได้ว่ะ
ไม่รู้
ซื้อมาสะสมไอ้เหี้ยไม่มีอะไรหรอกแต่อย่างน้อยกู
โอ้ยเหี้ย
เอ๊ะ
อุ้ยเหี้ย
คือมึงยิงได้มึงเอาไปเลย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมช้างนับ ByFlukeZo นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ Infestation Fantasy เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมนะซึ่งเพื่อนผมมันไปเติม
ขึ้นเฟซ
เพื่อนผมมันไปเติมเอ้ยเติมเซตมาใหม่นะครับก็
จ่ารั่ว
คนนี้เลยปั๊บนั่นแหละเอ
โอ้โหเพิ่งขึ้น
อ แต่เราก็ไปดูกันเลยก่อนครับว่ามันจะเป็นยังไงนะไปไปดูเลย
อยากทำแต่แต่งไม่เป็นนะ
เอายังเอายัง
โอ้โหฮู้ฮู้
เอาตั้งชื่ออะไรของมึงดีอะ เอาดีเอาดี เฮ้ย เฮ้ยโดนหัวโดนหัวนะ ไม่ตายปะ เอาเอ๊ะกูลืมกูลืมกูไม่ได้ใส่หัวอีปิก
เออกูว่าแล้ว เหลี่ยมนะทุกคนดูดิ
<laughs> กู กูว่าเพิ่งเห็น อย่างล็อกเลยเอาไว้เอาไว้เอาไว้คนดูเอาไว้เมื่อกี้โมฆะนะมาใหม่มา เริ่มเลย
ฉันก็แค่เพียงเวลาไม่นาน
มันต้องคลิกย้ำๆนี่ว่าลืม อุ้ยเออลืมเช่าดาว
อะไร เอ้ากูมีดาวได้ไงอะ
เอาดาวมันยังไม่หมด
สักตั้งตัวใหม่
ดาวกูหมด ไอ้ฟุกไล่อย่างเดียว
แต่คนเคยเล่นในนี่มานะ
ไอ้ฟุกไล่อย่างเดียว
ไอ้ฟุกเขาจะเข้าโซนอย่างเดียวเลยฟุกอะ
ยังเลย เอ้ยเอาดิ เอ้ย
อุ้ยสองหัว
ชักแม็ก ชักแม็กอยู่ เอ้ย
แตก
เอาว่ะ เดี๋ยวกูออกไปเช่าดาวก่อน
โอ้โห เออ
มาขึ้นมา
มาดีครับมาดีครับ
โอ้ไอ้นี่เป็นลิเจนมาตบกูไอเวน
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม็กหมด
โหเอ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยนี่เล่นโกง
ใครโกงผมไม่เคยโกงคุณ
มึงอะโกง
หนึ่งสองสามเปลี่ยนเซต
ลืมไปมันกดคลิกค้างไม่ได้มันไม่ใช่นี่
โอ้
โอ้โหลากเป้าไม่โดนเลย โอ้ยโอ้โห
แตก
ไม่ถนัดอ่ะมันต้องคลิกย้ำๆอ่ะ
<laughs> จะไปเล่นเกาะเหล็กมาก็อย่างเงี้ย
มันไม่ถนัดเลยอ่ะ
พี่แก้วเก่งจังเลยเกาะเหล็กกับเพื่อน
เอ้าก่อนเหล็กมันเก่งไง
ๆมันยิงช้ามากสู้ไม่ได้ ไล่มาดิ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  ไล่มาดิไล่มาดิไล่มาดิ โอ้
อัดตัวอย่างเดียว
ย
ไม่เน้นหัวเน้นชัวร์ดีกว่า เฮ้ย จะตาย โอ้แม็กหมดไม่งั้นตายแล้วมึงอ่ะ โอ้
สองนัดครับรู้เรื่อง
ย แค่สองเม็ดอ่ะตายเลย โอ้ปืนยิงอย่างช้า
โอ้โห
ปืนอย่างเถ่าเลยยิงโคตรช้า
โอ้ยเกือบตายนะ
ตาย
เฮ้ย วัดอย่างนี้ไม่ไงก็ตายว่ะ
ต้องบอก
ขอใหม่ว่ากูรู้หลักแล้ว
บอกเลย ได้ของคืนว่ะคุณดู โอ้ยปวดคอ เล่นกับไอเทนแม่งปวดคอว่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกครับคุณดู ถึงไม่มีรถถังแต่ฉันก็พร้อมชน
มาดิ อย่าร้องเพลงให้มันเยอะเรื่องวะ
ถึงไม่มีพี่น้องพร้อมตายแต่ก็ไม่มีใครมาจีบ ถึงไม่มีรถเก๋ง
อุ้ยโทรศัพท์ตก
ให้เธอนั่งแต่ก็ไม่มีใคร มาสั่ง อ๋อ ควาย
อย่ามากเรื่องวะ มาเร็วๆ อ้าวมาดิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตาย
กูปั๊มยาผิด
อะไร ความผิดยังไง
กดบังเกอร์ปั๊มเมื่อกี้ มึงไม่เห็นกูถือบังเกอร์เหรอ
ไม่อย่างล็อกเลย
ย้อนกลับไปดูได้ทุกคน ดู
อย่างล็อกอะ
สวัสดีครับ
อะไร
อ้าว
ใครเนี่ย
ไอพีไง
สวัสดี
เอาไอพีกูอัดคลิปอยู่
โอ้ยนอพอคนบ้านเขาคนบ้านเฮา
เว้ยจะตาย เฮ้ย อยากได้หัวสองเม็ดอะ เฮ้ย ใครเขาโทรอะ ใครเขาโทร ไอเฟไอเพนแป๊บหนึ่ง กูมีคนโทรมา
แล้วใครอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บนึงเข้าเซฟก่อน
เขาอ้างอ่ะคนดูดูดิ
ไอเขาโทรอะ ไอเหี้ย ไอเฟิร์สโทร เอา
โอ้มึงทำอะไรมา
โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
เล่นเกมเหี้ยกัน
สวัสดี
อ๋อ
ว้า
ไอเพน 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 ไอยิงไม่โดนเลย เฮ้ย
แต่ที่เธอทำไม่เจ็บเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ยมืดอะมืดอะมืดเติบอะมืดตึ๊บอะ
มืด มืดตับเลย อุ้ย อุ้ย ไม่น่าวัดไม่น่าวัด
เฮ้ยโอ้โหมันกี่นัดน่ะ
วัดไทยทำด้วยอิฐ วัดอังกฤษทำด้วยปูน
ไอ้เหี้ย
อะไรเพน อุ้ย แม็กหมด
โอ้โหมันก็มืดอะ
มันไม่มีเลือดขึ้นให้ดูเหมือนอันนั้นอ่ะ โอ้โห แม่ง นั่งด้วย
เอ้ยเขาตอบกูอีกแหละไอ้บูกูเล่นไม่ได้เลย
เล่นดี
เอาเอาไอ้
ไอ้บูกู
เร็ว เร็วเร็ว
กูเล่นไม่ได้จริงๆกูเล่นไม่ได้จริงๆ
อ้าวเล่นไม่ได้ก็โดนกูยิงซะ
กูมา กูมาอ่านทำไมวะเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้โอ้ยเพชรมีความรักทุกคน
เล่น เล่นไม่ได้ก็โดนกูยิงซะ
มาดีสัตว์มาดีกูได้กำลังเจอแล้วมาดีมาดีสัตว์
ยิง ยิงยิงเหม็นความรักอยู่ด้วย
มาดิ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 มึงมาไอ้สัตว์
กำลังจอยว่ะ
วะ
นี่ไงมึงมาดิมาดิเป็นไงเป็นไงกูบอกแล้วกูได้แล้ว
ยิ่งเหม็นความรักอยู่ด้วย
กูได้แล้วกูได้แล้วเป็นไง โอ้ย
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ทีนี้ก็ยากกูละ กูจะตอบอะไรละทีเนี้ย
มาอีกตาหนึ่งมาเดี๋ยวปิดคลิปและแม่งคลิปอย่างนาน คือถ้ามึงกลัวปืนนี้มาแจกถ้ามึงยิงได้คือมึงเอาไปเลย มา
เดี๋ยวมึงรู้พลังแห่งความไม่เนี่ยเดี๋ยวมึงรู้
เอ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่แมสแมสลาเซอร์ไอ้
ไม่รู้
ซื้อมาสะสมไม่ใช่ไม่มีอะไรหรอกแต่อย่างน้อยกูก็
เย้
ได้ดีนะ
อุ้ย
คือมึงยิงได้มึงเอาไปเลย
มึงอ่ะ
อ้าว
ไออย่างเงี้ยเล่นโคตรเกรียน
อะไร คือมึงยิงได้มึงเอาไปเลย
เซนเซอร์ด้วยเซนเซอร์ด้วย เซนเซอร์ด้วย
มึงยิงได้มึงเอาไปเลยไง เอาโอ้โหไปไหนแล้วอ่ะโอ้ยเพน
หลุด
คือมึงเอามึงยิงได้มึงเอาไปเลยอ่ะ กูให้มึงอีกตาหนึ่ง
กูยอม
เอาเร็วดีๆ
กูยอมได้ปะล่ะ
เอายอมก็มา
ทำไมมึงอย่ายิงไอ้ฟู
ยอมมึงก็มา
มึงไปไกลๆดิมึงอย่ายิงกูยอมอย่าตามกูมาไปไกลๆไปไกลๆอย่าตามกูมาเฮ้ย
ยอมมึงก็มา อ่าเร็ว
ไปไกลๆดิ
ยอมมึงก็มา
เฮ้ย กูมึงคิดว่ากูควรขอเลิกฟังคลิปเปล่าวะ
อย่ายิงอย่ายิงเอ้าไอ้สัส
นี่ เอามึงยอมอ่ะ
เพนเพน
โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน ซึ่งมันก็เออผมอ่อนให้มันนะที่แพ้เออคือเมาส์ผมมันคลิกค่อนข้างที่จะไม่ติดนะก็เดี๋ยววันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่บาย
ขอแต่ที่ขอเหี้ย
อ่ะกูปิดแล้ว
อุ้ยขอไม่